หมูสับปูกระซุกแล้วเด้อจ้า ต่อไปจะทำการตัด ปิดไว้ก่อนที่เข้ามันที่เย็น อันนี้แก้วขมเด้อจ้า เนี่ย วางไว้ก่อน ซุมื้อนี้ก็ทันสมัยได้เนาะ บ่ได้อันใช้มีดใช้นั้นซอย มีดตัดนี่นะตัดเอา ใส่หมู ฮ้อนตัวละเนาะ โอ้ เดี๋ยวสิซิมกันเด้อ คุยแจ่วขมกัน อืม แซ่บบ่บอกใครเลย
เป็นสองเทื่อเป็นหยังบ่บ่เป็นหยัง
รอบสองจ้า แต่แนวคีบก็ฮ้อนมือ ข้าวเหนียวก็พร้อมเสิร์ฟแล้วเด้อ เนี่ยก็ตักใส่หมู ใส่หมูก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า แซ่บบ่เป็นตาแซ่บบ่ ยั่วๆเลยจ้า บ่ต้องใช้เขียง ใช้มีดยาก ทุกวันนี้ทันสมัย ทันสมัยมาก ใส่อย่างแบบ ตัดเอาเลยเนาะ ตัวที่สาวปู มักหันละจ้า แต่อันนี้ ไออบเอาเนาะจะเอาใส่เตาอบเอา เลยบ่ได้เป็นคนดังเลยมื้อนี้ อบเอา ผู้เทื่อกระดังเอา แต่วันนี้ไม่ได้เป็นคนดังเลย เนี่ยจ้า แซ่บๆเด้อเนี่ย เห็ดตอนใหญ่หลายที่กินโพ เอาตอนนี้น้อยเอา เสร็จแล้วจ้า อีกจักเครื่องกันนะมอง เนี่ยจ้า ฝากไว้ก่อน ต่อไปก็จะได้ ซิมด้วยบาท ตอนนี้พูด ตอนนี้พูดตอนนี้พูด แซ่บ